วันนี้เราได้ย้ายสัตว์มาส่วนหนึ่งแล้วนะ ก็เป็นเจ้าบุชเบบี้นะครับ สวัสดีครับ ผมต๋อง My Home My Zoo ครับ วันนี้เราพามาอัปเดตฟาร์ม My Home My Zoo ของเรากันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับอาทิตย์แรกของปี สองพันยี่สิบห้า ครับ วันนี้ก็มีคนงานมาทำกรงเพิ่มครับ ด้านหลังผมก็พี่ๆเขาก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับ ก็จะเป็นกรงที่สำหรับใช้เลี้ยงสัตว์ที่เราจะย้ายมาจากบ้านเราครับ ทั้ง meerkat fennec fox ก็คิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเสร็จแล้วเราจะได้ย้ายสัตว์ที่บ้านเรามากันแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เราได้ย้ายสัตว์มาส่วนหนึ่งแล้วนะ ก็เป็นเจ้าบุชเบบี้นะครับ ก็เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูห้องที่เราย้ายบุชเบบี้มาว่ามีทั้งหมดกี่คู่กี่ตัว แล้วก็จัดวางกันยังไงนะครับ ตอนนี้ก็มีการปลูกพืชผักสวนครัวไว้นะ พอดีพี่คนงานของผมเขาค่อนข้างปลูกผักผลไม้เก่งนะ นี่ตอนนี้มีแตงกวา ต้นนี้ต้นแตงกวา มีต้นหอม อันนี้ก็เป็นที่ว่างๆครับ ก็ปลูกพืชผักสวนครัวกันไปก่อน แล้วก็มีโซนตรงนี้ นี่ผมจะพามาดูโซนตรงนี้ สำหรับแนวนี้ยาวไปด้านหลังครับ ผมลงเป็นต้นมะละกอไว้นะ ก็มะละกอเนี่ยก็ให้กินได้ทั้ง meerkat ลิง marmoset bush baby หรือว่าแรคคูน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยปลูกง่ายครับ ก็ลงไปน่าจะประมาณเกือบ ยี่สิบ ต้นได้ยาวไปด้านหลังเลยแล้วก็สำหรับเจ้าตัวกรงลิงที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยก็เรียกว่าเสร็จแล้วก็ได้ครับ เพราะเหลือแค่เก็บงานนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีกรงเล็กนะย้ายเข้ามาตั้งข้างในนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะมาพร้อมกับพวก fennec meerkat สัปดาห์หน้าทีเดียวนะครับ และเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูในโซนนี้อีกที ก็เดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปดูบุชเบบี้ที่ผมบอกว่าย้ายเข้ามาที่ฟาร์มแล้วดีกว่าครับไปเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับสำหรับบุชเบบี้นี่ผมจะอยู่ในห้องนี้นะครับ มาเข้ามาดูกัน สำหรับห้องนี้นะครับก็เป็นห้องที่ผมย้ายบุชเบบี้จากที่บ้านมาครับ ก็เป็นบุชเบบี้ที่ผมเก็บตัวลูกๆจากที่บ้านไว้เองนะก็จะเป็นไซส์ที่จะเริ่มเข้าฤดูผสมพันธุ์ช่วงนี้พอดีแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมี ไซส์ ชุดนำเข้าใหม่ ก็มีนำเข้าใหม่มาสิบกว่าคู่แล้วก็ไซส์ลูกๆเด็กที่บ้านที่ผมเก็บไว้เองจากปีที่แล้วครับอีก สิบคู่ตอนนี้ รวมกันในห้องนี้มีทั้งหมด ยี่สิบห้าคู่เดี๋ยวให้ดูว่าเรียงยังไงนะก็จะเป็นนี่ครับ ก็จะเป็นซ้อนกันสองชั้นนะ สำหรับกรงบุชเบบี้เนี่ย ในห้องนี้ก็จะมีทั้งหมดยี่สิบห้ากรงนะครับก็อยู่กรงละคู่ก็ผมก็จะใช้วิธีการวางกรงซ้อนกันสองชั้น ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะมีสิบสองกรงเป็นเรียงเป็นแถวไปยาวไปทั้งหมดหกกรงสองชั้นครับก็จะเป็นฝั่งละสิบสอง ฝั่งนี้ก็สิบสองเป็นยี่สิบสี่แล้วก็จะมีวางอยู่ตรงนี้นี่อีกกรงหนึ่ง กรงนี้ก็จะแยกไว้เป็น ตัวที่เชื่องครับเพราะว่าตัวที่เชื่องเนี่ยก็จะเป็น เอาไว้เป็นตัวโชว์ว่าง่ายๆก็จะแยกไว้ให้จำง่ายๆครับว่าอยู่กรงนี้ แล้วก็จะมี ตัวเลข บอกกรงนะครับเราก็จะมีตัวเลขติดไว้กับกรงนะครับเพราะว่า อย่างเราเองเราจำได้ครับแต่พอมีพี่คนงานช่วยดูแลอย่างเงี้ย การสื่อสารจะได้เข้าใจกันง่ายขึ้นว่าเออเวลามีกรงไหนมีปัญหาครับจะได้สื่อสารกันถูก แล้วก็สำหรับตัวรัง รังผมก็จะใส่สองฝั่งเหมือนเดิมนะ แต่ว่า ผมจะเปิดไว้ฝั่งหนึ่ง จริงๆแล้วถามว่าแบบไหนดีกว่ากันเนี่ยจะเปิดหรือจะปิดฝาเนี่ยจริงๆขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงครับอย่างผมเนี่ย ถ้าเป็นตัวที่เรานำเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความตื่นคนเพราะฉะนั้นเราจะปิดฝาไว้ดีกว่าเปิดฝาครับแต่ถ้าเป็นลูกเพาะในไทยมีความเชื่องเราเปิดฝาก็ได้เพราะเขาก็จะไม่ไม่ตื่นคนแบบนี้ครับแล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วแบบนี้ทำไมผมถึงปิดไว้ฝาหนึ่งเปิดไว้ฝาหนึ่งเพราะว่า ของผมเนี่ย มีหลายคู่มีทั้งลูกเพาะในมีทั้งลูกลูกที่เรานำเข้ามา เราก็เลยเปิดฝาหนึ่งปิดฝาหนึ่งสำหรับตัวที่ขี้กลัวเนี่ยเขาก็จะมีตัวที่เป็นห้องส่วนตัวให้เขาแล้วก็มีส่วนเปิดสำหรับส่วนเปิดแบบนี้เราก็จะ อ่าเรียกว่าไง ดูดูเขาง่าย ไม่ต้องมาไล่เปิดเพราะว่าเรามีหลายกรงแบบนี้ครับถ้าเราปิดไว้สองฝาทุกกรงเลยอะเท่ากับเราต้องเปิดกรงละสองรอบเวลาจะเช็คเขาแต่ถ้าแบบนี้เราเดินมาดูเนี้ยเราก็เปิดแค่ฝาเดียวเราก็ได้เห็นตัวเขาแล้ว ไม่ต้องไล่เปิดหลายฝาจนครบครับอย่างเจ้าตัวนี้ก็เป็น ตัวเชื่องที่ผมบอกนะ ก็จะเก็บไว้เป็นตัวโชว์ครับอ่ะ ก็จะแยกไว้กรงนี้ พอเป็นตัวที่เชื่องเนี่ยข้อดีก็คือ เขาออกมาทั้งกลางวันกลางคืนเลยครับเนี่ยพอเห็นผมมาเนี่ยเขาก็ออกมายืนรอแล้ว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับห้อง Bush Baby นะที่ผมย้ายมา ตอนนี้ก็ย้ายมาได้เกือบอาทิตย์แล้วนะครับ เข้าที่เข้าทางดีไม่มีตัวไหนที่มีความวิตกกังวลหรือมีความเครียดนะ ก็เรียกได้ว่ากินอาหารกันเกลี้ยงทุกมื้อครับ เวลาเราจะดูสัตว์เนี่ยว่ามีความเครียดไหมมีความวิตกกังวลไหมเวลาย้ายบ้านเนี่ยให้ดูการกินเขา ถ้ากินเหลือกินน้อยอย่างเงี้ยแสดงว่าอ่ะยังมีความเครียดอยู่ อาจจะรอดูวันผ่านไปวันหนึ่งครับ ถ้ากินกลับมากินแล้วแสดงว่าเขาปรับตัวได้แล้ว แต่เนี่ยที่ผมย้ายมานะ ย้ายมาวันแรกก็กินเกลี้ยงทุกกรงเลยไม่มีปัญหาเลย เพราะฉะนั้น สถานที่เลี้ยงตรงนี้สงบครับ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยผ่อนคลายไม่มีความเครียด แล้วก็ไม่ต้องกังวลแล้ว ตอนนี้ก็สบายใจปล่อยเขาอยู่ได้สบายแล้วครับ ก็สำหรับใครที่รอลูกบุชเบบี้นะ เดี๋ยวจะเริ่มมีกันแล้ว เพราะว่าที่มีเยอะๆเนี่ยของผมก็จะเป็นช่วง กุมภามีนา ก็ทักมาพูดคุยทักมาจองกันได้ครับสำหรับใครที่จองกับ My Home My Zoo ไว้นะ จองไว้รอเลยนะ มีราคาพิเศษให้แน่นอนครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ พามาดูการอัปเดตฟาร์ม My Home My Zoo นะครับ ก็ค่อยๆทยอยไปทีละนิดนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจสัตว์เลี้ยง Exotic นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook My Home My Zoo แล้วก็ ไลน์ at My Home My Zoo ครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ ขอบคุณครับ